สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปิดกล่องอาเครื่องปั๊มนมไร้สายยี่ห้อ Spectra รุ่น Wearable นะคะ ในกล่องจะมีเป็นตัวคู่มือภาษาไทยแล้วก็เป็นประกันนะคะ ประกันมอเตอร์หนึ่งปีนะคะ ในเซ็ตกล่องก็จะมีเป็นตัวที่ชาร์จให้นะคะ เป็นตัวสายชาร์จ แล้วก็จะมีเป็นตัวเซตอุปกรณ์ค่ะ ก็คือจะให้มาเป็นสองเซตนะคะ อันนี้จะเป็นเซตแรกค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเซตที่สองค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวมอเตอร์ของเขานะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวขวดนมค่ะ จะเป็นเซตนี้ แล้วก็จะมีเป็นตัวฝาปิดสต็อกน้ำนมค่ะ แล้วก็เป็นตัวตั้งขวดเก็บน้ำนมนะคะ ตัวนี้จะมีโหมดการทำงานทั้งหมด สี่ โหมดค่ะ เปิดเครื่องกดตรงนี้ได้เลยหนึ่งครั้งค่ะโหมดแรกจะเป็นโหมดกระตุ้นค่ะ จะกดเป็นตัวนี้ได้เลยเป็นรูปคลื่นค่ะ ปรับความแรงได้ถึงห้าระดับ โหมดที่สองเราสามารถกดฝั่งนี้ได้เลยที่เป็นรูปหยดน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นโหมดดูดนะคะ ปรับความแรงได้ห้าเท่ากันเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดเพิ่มน้ำนมค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโหมดสลายก้อนน้ำนมค่ะ ทุกโหมดจะสามารถปรับความแรงได้ถึงห้าระดับเลยนะคะ แล้วก็เซ็ตกรวยก็คือสามารถใช้กับกรวยเบอร์ยี่สิบสี่และยี่สิบแปดได้ค่ะ แล้วก็ตัวใส่ปริมาณน้ำนมอยู่ที่ประมาณสี่ออนซ์นะคะ หากสนใจสามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ